Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ถ้าเกิดคุณได้เห็นคลิปนี้ก็หมายความว่านี่คือหลังจากช่วงที่ฉลองครบรอบ สี่ ปีหมดแล้วนะครับ เราก็จะเอาพวกนี้แหละไปลง จะได้หมดเวรหมดกรรมกับภาคยูนิคอร์นสักพักหนึ่งนะครับ โดยหุ่นรอบนี้ที่ผมได้หยิบมาก็เคยบอกไปในไลฟ์แล้วว่าอยากทำเพราะด้วยเหตุผลเดียวคือได้อาวุธพิเศษของมันมา แต่ว่าตัวที่เหมาะสมที่สุดที่จะถือมันคงจะไม่มีตัวอะไรเหมาะไปกว่าตัว Jegan ecoas type นั่นเอง story สั้นๆ เช่นเคยครับ ก็เป็น Jegan Type D ที่ดัดแปลงเพื่อให้ใช้ในหน่วย เอคอร์ด โดยเฉพาะ ก็ได้มีการติดตั้งก่อพร้อมกับเซ็นเซอร์พิเศษ แค่นั้นแหละครับ มันก็คือ Jegan Type D ติดก่อเพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆ แต่เดี๋ยวมันจะสั้นไปก็เสริมประวัติ เอคอร์ด ให้แล้วกันเผื่อยังจะจำกันได้ หน่วย เอคอร์ด ก็เป็นหน่วยที่จัดตั้งโดยสหพันธ์เป็นหน่วยพิเศษที่ไม่ขึ้นตรงต่อใครแม้กระทั่งรอนโนเบลก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะสามารถสั่งการได้ ก็เป็นหน่วยที่ถูกจัดตั้งมาเพื่อเก็บกวาดพวกปลอกแขนเสื้อหรือว่าเนโอซิออนซึ่งหุ่นที่ในหน่วยนี้จะใช้กันก็จะมีเพียงแค่ Jegan ecoas type ตามที่บอกไป แล้วก็หุ่นรถถังอีกตัวหนึ่งที่เกมยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แหละมันคือตัวอะไร เปรียบเสมือนง่ายๆก็มันก็คือหน่วยซิลประจำสหพันธ์เนี่ยแหละครับ มีสิทธิ์ออกคำสั่งเองได้ในหน่วย โดยไม่จำเป็นต้องรออนุมัติใดๆทั้งนั้นสำหรับตัว Jegan ecoas type ก็ตอนนี้น่าจะมีทั้งหมดสองเลเวลด้วยกันเลเวลแรก cost ห้าร้อยห้าสิบ เลเวลสอง cost หกร้อย เป็นหุ่นสายฟ้า แล้วก็มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็อาวุธหลักเนี่ยอาวุธที่ผมถืออยู่นี้เป็นอาวุธพิเศษที่เพิ่งเปิดได้ในไลฟ์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Hyper Bazooka เฉพาะตัวของ Jegan Type D ก็เป็นบาซูก้าทั่วไปธรรมดาธรรมดา ยิงทีเดียวระเบิด ไม่ใช่ลูกซอง อย่างต่อมา beam saber ฟันได้สองที ระเบิดมือก็เหมือนเดิมมีของทั่วบ้านทั่วเรือน Jegan ในเกมนี้เลยครับ มีสามลูก แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกับ Jegan ตัวอื่น แค่อย่างเดียวเลย นั่นก็คือ hand grenade ชนิดพิเศษที่ สามารถติดได้ แล้วมันทำงานยังไง มันคือระเบิดดักนะครับง่ายๆ ถ้าเรากดปาไปตามพื้นที่ไหนก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ตัวหุ่นเนี่ย เราจะสามารถวางไว้เพื่อดักศัตรูได้ มา sample เลย สมมติอ่ะผมปาตรงนี้ กาโคจะต้องมาหาเรา แล้วมันก็จะระเบิดของมันเองถ้าเกิดมีศัตรูเข้ามาในระยะระเบิดนะครับ ถ้าเราไม่ปาดักเราสามารถปาใส่ศัตรูก็ได้ ซึ่งมันก็จะระเบิดทันทีนะครับ ก็เท่ากับว่ามีวิธีการทำงานสองแบบก็คือวางไว้เพื่อดักกับวางปาใส่ศัตรูอีกทีหนึ่งนี่แหละคือการทำงานของตัว sticky bomb แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ missile launcher ที่โล่ สี่นัดยิงเต็มชุดก็ stun หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมดเรื่องการ boost ก็ เหมือนกับเจกัน Type D ทุกอย่าง กลิ้งได้พุ่งบนอากาศได้ซิกแซกไปมาได้ไม่เชื่อก็นี่เลย งั้นก็มาดูท่าเคาน์เตอร์ อืมก็เป็นท่ากดพื้นนี้นะครับคงเห็นแล้วนะครับว่าตัวนี้มันก็คือเจกัน Type D อีกร่างหนึ่งที่ติดอาวุธแปลกๆมาตัวหนึ่งก็กลายเป็นหุ่นตัวใหม่ได้แล้วความแตกต่างกับตัวเจกัน Type D จริงๆนอกจากไอ้ระเบิดที่มันเป็นวางดักเนี่ยมีอะไรอีกไหมก็อีกอย่างนึงก็คือ skill พิเศษที่เอาไว้เพื่อกวนตีนอีกฝั่งหนึ่งโดยเฉพาะนั่นก็คือหลอกสัญญาณอีกฝั่งหนึ่งก็ fake beacon นั่นแหละครับเหมือนกับพวกสเลฟเลสโบลิน็อกอะไรพวกนี้ครับที่จะหลอกสัญญาณศัตรูว่าเป็นพวกเดียวกันได้นอกนั้นก็คือเล่นเหมือนเจกันตัวเก่าทุกอย่าง แต่ที่ไม่มีจริงๆนั่นก็คือ โทของมันที่หายไปนั่นเอง เพราะว่ามันเอา เซ็นเซอร์มาติดแทนตรงส่วนหัวมาแล้วไง ไอ grenade launcher ที่เอาไว้ยิงตรงเอวก็เปลี่ยนไปเป็นระเบิดติดกับแทน นี่ก็คือการออกแบบของเจกันเอคอไทในเกมนี้หุ่นใช้ในหน่วยพิเศษแต่มีเอาไว้เพื่อหลอกศัตรูอีกฝั่งให้ตายใจนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับตัวเจกันเอคอไทนั้นผมจัด part เอาไว้ยังไง สำหรับเจกันเอคอไทที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวลหนึ่ง cost ห้าร้อยห้าสิบค่าที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ขาเลเวลสาม thruster เลเวลสอง quick loader เลเวลสามเพิ่มฟันเลเวลสามกัน beam เลเวลหนึ่ง model frame เลเวลหนึ่งแล้วก็เกราะเลเวลสามกับสองถ้านอกจากการที่เราเพิ่มความอึดค่าป้องกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็เพิ่ม boost เพิ่มฟันกับให้มันโหลดไวขึ้นแล้วเหมือนเดิมครับตระกูลเจกันขาก็ค่อนข้างที่จะต้องดูแลมันดีๆหน่อยและยิ่งมันเป็น cost ห้าร้อยห้าสิบแล้วโดนหุ่นในรุ่นราวคราวเดียวกันยิงไม่กี่ทีก็แตกได้ง่ายแล้วครับเพราะฉะนั้นใส่ให้มันประคบประหงมหน่อยก็ดีครับส่วนเรื่องอาวุธมันก็คืออาวุธที่ตัวเจกัน Type D เคยถือได้ทั้งหมด beam rifle นี่ก็เป็นอาวุธทั่วบ้านทั่วเรือนที่ใครๆก็ใช้กันแต่รอบนี้เราอยากได้คอนเทนต์เราก็เลยต้องมาติดบาซูก้าตามในการ์ตูนนะครับ ส่วนเรื่องอาวุธที่เหลือก็เป็นอาวุธที่มีให้กับตัวเจกันเอคอร์ไทนะครับ ส่วนเรื่อง skill ทุกๆอย่างก็เหมือนกับเจกัน Type D จะมีแตกต่างก็อยู่สองอย่างนั่นก็คือ anti jamming แล้วก็ fake beacon ที่หลอกสัญญาณอีกฝั่งหนึ่งได้ว่าเป็นพวกเดียวกันเองในระยะสองร้อยเมตรนะครับซึ่ง skill นี้จะไม่ทำงานก็ต่อเมื่อคุณถูกขโมยหรือว่าทำการโจมตีนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ตอนแรกเคยหวังแบบว่าถ้ามันเอาเจกันเอคอร์ไทมาเนี่ยมันน่าจะมีปืนกระบอกที่ตัวคอนลอยเป็นคนใช้เองแต่ไม่รู้อนาคตทีมงานอาจจะทำเจกันเอคอร์ดของคอนลอยมาแยกอีกทีนึงก็ได้อันนี้ก็เป็นแบบว่าเวอร์ชั่นที่ในหน่วยเอคอร์ดใช้กันทั่วไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจกันเอคอร์ดไทนี้เมื่อได้ลงสนามจริงแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
もうすぐ戦闘区域です。モビルスーツ隊は出撃の用意を。
ตั้งแต่ได้บาซูก้ามานี่ เออจะบอกว่าไงดี <laughs> มันก็ได้อารมณ์เอ่อรันทดดีปกติเล่นแต่เจกันถือแต่บีมาตลอดเนี่ย เพราะเราก็แบบไม่เคยเห็นเอคอนมันก็ใช้บีมในเรื่อง เอาเป็นว่ามันเป็นความอยากเบียวล้วนๆนะครับ
中継地点を中継地点を奪われました。
เรามีหลอก
でもまだやりようはあります。
อ่าเซนเซอร์ได้แต่ว่า ปัญหาคือกูจะเข้าไปหายังไงเนี่ยแหละ อ่ามีหุ่นรอเนียอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ผมจะเดินไปอย่างนี้แล้วกันค่อยๆไปค่อยๆไป <laughs>
味方が敵機をマーキングしました。
โอเค มันเริ่มขยับไปละ มันหอบเผยยังตัวอะไร มองไม่เห็นว่าแม่งควันฟุ้งเกิน เฮ้ยเดี๋ยว ตัวเดียวกันเหรอ แม่งถือบาซูก้า ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า อ่าไม่ใช่ เอ้าใช่นี่หว่าเฮ้ยมีคนถือเป็นเราด้วย เอาเปล่าเพื่อน
味方が敵機をマーキングしました。
ขอโทษนะเพื่อน ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด นี่แหละสโลแกนกู ในเมื่อมึงอยู่ข้างหน้ากูเอง
戦闘継続に問題ありません。
ถอยก่อนครับถอยก่อน
味方が敵モビルスーツを撃破。
ทำตัวทำตัวให้พิ้วเข้าไว้
味方機が撃墜。
อย่าปืนหมดละ ไว้เจอกันเอานี่ก่อน นี่ระเบิด ระเบิดอีกอันหนึ่ง <laughs> พ่อนักวางระเบิดเพราะไม่กูไม่มีถั่ว มีแต่ missile กับบาซูก้า ไปช่วยทันบอกว่า สวัสดีครับ อ้าวสองตัว แบบงงๆแสดงว่ามันอาจจะไม่รู้ก็ได้อะเออเซนเซอร์เรามันหลอกไว้ดี เยนี่แมงมาละ โอ้ยยิงแม่นซะด้วย
モビルスーツの装甲が
ไปดีกว่ากูโอ้ไปไม่ทันอีก
脱出して
ลาก่อนทุกคน
モビルスーツ大破。
ไปช่วยทันบอกว่า
めげずに行きましょう。生です。
ทันแหละ แต่ต้องขอไปทางอื่นนะไปทางนี้ตรงๆมันไม่ดี เฮ้ยไปถอย <laughs> เกะกะ ลงไปเลยลงไปเลย เดี๋ยวกูจัดการที่แค่นี้เอง
味方機が撃墜。
ถ้าทำได้นะ อ้าว ชนมั่ว ไอเวน
マーキングしました。
อืม ล้ม
味方が敵モビルスーツを撃破。
สวย เอา
頼もしいですね。
ตกแม่งบังแล้วนึง
味方機が撃墜。
เฮ้ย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  นี่ดีกว่า โอ้กิงไม่ทันอีกแม่งโดนสลิงก่อนนี่หว่า
味方が敵モビル
อุตส่าห์จะปาระเบิดดักไว้แล้วอย่าบอกว่าระเบิดตรงตรงไหนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา วางไว้ก่อน เอ้ยโหระเบิดทันทีเลย อืม โดนหรือว่าไม่โดนโอ้อยู่ข้างหลังกู แป๊บนึง
味方が敵機をマーキングしました。
ไปดีกว่าเสียเวลาตรงนี้ เฮ้ยขึ้นไปสดเลยว่ะเอากูเอาด้วยมา มาขนาดนี้ละ สวยครับโอ้ขอบคุณที่ให้ใช้บริการ
中継地点を奪われました。でもまだやりようはあります。
อ่าไอ้เหี้ยนี่แม่งเนียนสัญญาณเหี้ยนี่แม่งเนียนสัญญาณโด
損傷増加、
คิดว่ากูไม่รู้เหรอ
無理しないで。
เอาเลย จีศูนย์สี่คุงยิงมัน เฮ้ย จีศูนย์สี่คุงมึงชักดาบไปเหรอ
撃破。
ไม่ฟันให้ล้มด้วยอ่ะวัวเองก็ได้ โหมึงเอาปืนมากระบอกหนึ่งมันมันก็เจ็บแล้วนะเอาจริงๆอ่ะ บางทีพี่ก็ลงทุนไป เอาเอามาหากูอีกโอ้โห
モビルスーツの損傷は
เหมือนแม่งนะชอบขุนซีเรียลกันเนี่ย
脱出して
เราเป็นพวกเดียวกันนะแต่จริงๆเนี่ย
味方機が撃墜。
อยู่หน่วยเดียวกัน
やった。
ไม่จะมาฆ่ากันเองทำไมเนี่ยฮะ พี่น้องเอคอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนเดี๋ยวจัดการเองเนี่ย โอ้โหแล้วแล้วกูเลื่อนน้อยด้วยนะ ถอยกันละ เฮ้ยไม่โดน
戦況は
อ้าวชนเอ้ย
いい感じです。
รอไว้รอไว้รอไว้ก่อนโอ้แม่งมาข้างหลังอีก ชิบหาย เนี่ย
モビルスーツ大破。
แซนด์วิช เอาเถอะคิดซะว่ากูมาซื้อเวลาให้มัน เออไปก่อน
めげずに行きましょう。サンバです。
เดี๋ยวช่วงนาซิลหน้าขวานี่เดี๋ยวจะได้บวกกันหนักๆแน่ เดี๋ยวเราดูกัน
作戦残り時間にふんです。本作戦における拠点の重要度が上昇しました。
มันน่าจะมาฝั่งนู้นกันหมด ไอตัวเลือดน้อยนี่ ขอเดาว่าแม่งต้องเป็นไอ้กาเบล่าแน่เลย
味方が敵機をマーキングしました。
เอาไม่ใช่สตาร์ทโปรไท สวัสดีครับ โอเค เอาตัวเลือดน้อยๆก่อนสบายๆรีเกียวปุ๊กอ่า ปักปลาดักปลาดักปลาดักไว้ปลาดักไว้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ปลาดักไว้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ กูไม่ฟันกูไม่ฟันมีหน้าที่แค่ <laughs> ยืนมองเป็นคนคาจิบาน่า ไปต่อไปต่อ
味方機が撃墜。
เอาเพียเพื่อนแตกละ เอาหนึ่ง ไปเลยดีกว่า
敵機をマーキングしました。
อ้อมหลังแม่ง เอาเอาช่างแม่งชักดาบสู้ละ เหี้ยชักไม่โดน เอานี่ไป ทุ่มสุดโตมากเกินไปก็ไม่ดี
時間いっぷん。油断せず
แล้วหนึ่งกูกำลังทำเจ้าคิวอยู่
このまま押し切っちゃいましょう。
อ่ามีคนติดมีคนติดมาเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยมา เดี๋ยวกูช่วยมา ติดใช่ไหมพี่ อ่าตากูติดบ้างละ เอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอา นี่ ปาระเบิดไม่โดน
味方が敵モビルスーツを撃破。
โอเคเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
頼もしい。
ปาระเบิดดักควาย โดนปะวะเอาไม่โดน ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเออมันไม่กิ้งโอเค แตะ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 
味方機が撃墜。
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่งหิวแน่ๆกูปาไว้ก่อน นั่นไงกูว่าละโอ้โหระเบิดกูบอดทันทีครับ
味方が敵
เออเล่นเล่นเล่น พี่เล่นท่าเยอะเองอะ <laughs> ถ้าพี่ฟันล้มป่านี้พี่ก็รอดแล้วเนี่ย เอ้ยโอ้ไม่เอาสักหน่อยวะ ถ้าลูดมาสักสักช็อตหนึ่งแล้วจะได้จับกดสักหน่อย
私たちの勝利ですよ。イエーイ。
หรือจริงแล้วเราไม่ใช่หน่วย เอคอร์ด หรอก แต่เราเป็น <laughs> อินแกรมที่ใส่อุปกรณ์ของหน่วย เอคอร์ด แทน เดี๋ยวนะแล้วกูได้ที่หนึ่งอีกแล้ววะ
称賛されましたよ。
โอ้โหขนาดเพื่อนเจกันกันเองเขายังกดให้วะ <laughs> ผมทำอะไรให้เขาถูกใจเนี่ยครับโอเคงั้นก็จบไปนะครับสำหรับตัว jegan ecoas type ก็เป็น jegan ที่ใช้กันในหน่วย เอคอร์ด อันนี้ก็เป็นหุ่นที่เข้ามานานแล้วแต่เพราะว่าเปิดได้บาซูก้ามันก็เลยเอามาทำขำๆนะครับสำหรับหุ่นตัวต่อไปก็จะเป็นตัวอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ
今回の戦闘報酬です。